ทำไมเราถึงตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้ ทั้งๆที่เขาทิ้งเราไปแล้ว มีนักจิตวิทยาชื่อคุณขุนเขาพูดไว้น่าสนใจ ที่เราตัดใจไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเราก็ยังรักเขาอยู่นั่นเอง แล้วทำไมเราถึงยังรักเขาอยู่ล่ะ ในเมื่อตอนนี้เขาไม่ได้ทำดีกับเราแล้ว เขานอกใจเรา หรือเขากำลังไปคบคนอื่นแล้ว การที่เราจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปได้นะครับ เราต้องตระหนักรู้ก่อนว่า คนที่เรากำลังรักเขามากในตอนนี้จนตัดใจไม่ได้ คือเขาคนนั้นที่อยู่ในความทรงจำของเรา ไม่ใช่เขาคนนี้ที่อยู่ในความจริงณปัจจุบัน เรากำลังตกหลุมรักเขาคนนั้นที่เคยบอกว่ารักเรามาก เขาคนนั้นที่เคยอยู่เคียงข้างเรา ออกไปดูหนังฟังเพลงด้วยกัน เคยออกไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ด้วยกัน หัวเราะต่อกระซิกกัน เคยมีความสุขร่วมกัน และเป็นคนที่เคยที่ทำให้เรามีความสุขมากๆมาก่อน ทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นจริง แต่มันคือความจำในสมองเรา แต่ลองมาดูอีกด้านหนึ่งก็คือความจริง ตอนนี้น่ะคนคนนั้นไม่ได้อยากใช้ชีวิตร่วมอยู่กับเราอีกต่อไปแล้ว ไม่ได้อยากจะคุยกับเราแล้ว ไม่ได้อยากจะรับโทรศัพท์เรา ไม่อยากจะตอบแชทเรา ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเรา เขาไปมีคนอื่นแล้ว เขาไม่ได้สนใจว่าเราจะมีชีวิตแบบไหน จะอยู่ยังไง หรือแม้แต่จะรู้สึกอะไร เขาพอใจที่จะไปมีความสุขอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่เรา เขาโอเคที่จะทำให้เราเสียใจ เขาโอเคที่จะใส่ใจความรู้สึกคนอื่นมากกว่าเรา เขาไม่ได้อยากที่จะใช้ชีวิตไปอยู่จนถึงวันสุดท้ายกับเราอีกต่อไปแล้ว และนี่คือความจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแยกออกระหว่างความจำกับความจริง ถึงจะเป็นก้าวแรกของการที่เราจะค่อยๆปล่อยวางมันลงไปได้ ก้าวต่อมาให้คิดเสมือนว่าแฟนของคุณน่ะได้ขิดจากโลกนี้ไปแล้ว ขิดไปจากชีวิตคุณ ซึ่งแน่นอนจริงๆแล้วร่างกายของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ขิดไปจากโลกนี้จริงๆ แต่ทางจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่เคยมีต่อคุณ เขาได้ขิดไปจากโลกนี้แล้ว และไม่มีทางฟื้นกลับมาได้อีก ตัวอย่างของเคสแบบนี้เราอาจจะเคยเห็นครับ คนเนี่ยพยายามยื้อแฟนเก่ากลับมา สุดท้ายก็ทำสำเร็จนะครับ กลับมาได้จริง แต่มาพบภายหลังว่าเขาคนนั้นที่กลับมาเนี่ยไม่ใช่เขาคนเดิมอีกต่อไป หลายอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม หลายอย่างที่เขาไม่ใช่คนคนเดิม ที่เคยทำให้คุณมีความสุขได้ขนาดนั้น คนเดิมที่เคยเป็นแบบโน้น เป็นแบบนั้น ทำแบบโน้น ทำแบบนั้นให้เราประทับใจ เขาไม่ใช่คนคนนั้นแล้ว คุณก็ต้องกลับมาวัดกันอีกทีหนึ่งว่าคุณรับได้ไหม กับแฟนใหม่ในร่างเดิมแบบนี้ นิสัยแบบนี้ ซึ่งลุงบอกเลยครับว่ายาก ก็บอกแล้วไงครับ เขาคนเดิมได้ตุยจากโลกนี้ไปแล้ว ทำให้คนที่ตุยไปแล้วฟื้นกลับมา ทำให้คุณมีความสุขเหมือนเดิม เป็นไปไม่ได้ครับ มีทางเลือกสองทางสำหรับกรณีแบบนี้ คือหนึ่ง พยายามยื้อเอาร่างกายเดิมของแฟนเก่าเนี่ยกลับมา ซึ่งค่อนข้างจะเหนื่อยและยาก และมีโอกาสสำเร็จน้อยมาก และต่อให้ทำสำเร็จ ก็อย่าคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนเดิมที่คุณเคยโหยหาอีกต่อไป คุณจะต้องเริ่มเรียนรู้อยู่กับเขาคนใหม่ในร่างเดิมแค่นั้นเอง ผลตอบแทนของความพยายามครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ความสุขอย่างที่คุณคาดหวังให้เป็นก็เป็นได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าพร้อมเสี่ยงก็โอเคครับ แล้วแต่เลย หรือเลือกข้อสอง ร้องไห้เสียใจไว้ทุกข์ให้กับคนที่จากไปเสียให้พอ เป็นธรรมดาอยู่แล้วของโลกใบนี้ครับ ที่เราต้องสูญเสียของที่เรารักไป ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง คนที่เรารัก หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เรารัก เมื่อจากไปเราก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะความผูกพันที่เคยมีกันมา ความทรงจำดีๆ ที่เคยมีให้ต่อกัน เมื่อเขาตุยจากไปแล้วครับ เราก็ต้องเข้าใจความจริงที่ว่าเขาไม่มีทางฟื้นกลับมาได้เป็นเหมือนเดิม ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความทุกข์ทรมานเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่เมื่อเรายอมรับได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ ความเจ็บปวดนั้นก็จะค่อยๆ จางหายไปเร็วขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกัน แต่ในเคสของแฟนเก่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าสำหรับบางคนนะครับ แต่บางคนจะง่ายตัดใจแป๊บเดียวใจได้เลยสบายๆแล้วแต่บุคคลไปอยู่กับว่าใครยิ่งจมอยู่กับความจำนานเท่าไหร่ครับ ก็ยิ่งลืมยากขึ้นเท่านั้น เทคนิคที่ควรนำไปใช้ก็คือ พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อยู่กับความจริงไม่ใช่ความจำอยู่กับภาพจริงไม่ใช่ภาพจำการรักคนอื่นรักได้ครับไม่ผิด แต่จงรักตัวเองให้มากกว่า รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ให้คุณค่าในตัวเอง อย่าลดคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะใครคนหนึ่งบนโลกนี้เขาไม่ได้รักคุณอีกต่อไป การที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้มีคุณค่า ไม่ได้แปลว่าเราหมดคุณค่า คุณค่าเรายังเหลือล้นเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวของเราเอง นึกดูดีๆครับ คนเก่าไม่ไป คนใหม่จะเข้ามาได้ยังไง เผลอๆคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะดีกว่าคนเก่าหลายเท่าตัวด้วยซ้ำไปและถ้ามันเป็นแบบนั้นคำว่าขอบคุณที่ทิ้งกัน อาจจะเป็นคำที่เราอยากจะพูดกับแฟนเก่าที่สุดในวันนี้ของปีหน้าก็เป็นได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของการลืมแฟนเก่าไม่ได้อยู่ณขณะนี้นะครับ ใครที่มีประสบการณ์หรือเทคนิคดีๆ อะไรอยากแบ่งปันเพื่อนๆ ก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าครับ